เป็นคนผิวแห้งแล้วก็ขาดความชุ่มชื้นค่ะ โดยเฉพาะบริเวณที่บอบบางอย่างผิวรอบดวงตา จะแห้งแล้วก็มีริ้วรอย ด้วยความที่เป็นคนชอบเดินเที่ยวกลางแจ้ง ชอบไปถ่ายรูปตามคาเฟ่ที่มีสวนดอกไม้ ผิวหน้าก็เลยมีปัญหาเรื่องแห้งแล้วก็กร้านค่ะ ตอนเที่ยวก็เพลินค่ะ ไม่กลัวทั้งแดดแล้วก็ไม่กลัวทั้งลม แต่พอกลับถึงบ้าน เห็นผิวที่แห้งกร้านแล้วก็หมองคล้ำ ไม่อยากส่องกระจกเลยค่ะ น้องสาวแนะนำให้ทดลองใช้ บอกว่าเป็นสกินแคร์ที่ผลิตโดยนักวิทยาศาสตร์ไทยของศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ แก้ปัญหาผิวที่มีอายุโดยเฉพาะผิวแห้ง ที่ทดลองใช้เพราะว่าไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว ไม่ต้องกังวลเรื่องแพ้ค่ะ ตั้งแต่ใช้ครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าเนื้อเซรั่มซึมลงสู่ผิวได้เร็ว ที่ประทับใจมากเพราะว่าก่อนนอนค่ะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ยังรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นที่ยังคงอยู่บนผิวหน้าค่ะ ใช้มาระยะหนึ่งก็รู้สึกได้ค่ะว่าผิวที่เคยแห้งนุ่มและชุ่มชื้นขึ้น ผิวที่เคยกร้านก็นุ่มนะคะ สัมผัสได้เลย เวลาที่เราลูบหน้าพี่จะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันแน่นๆนะคะ เนียนๆ ส่องกระจกดูก็จะรู้สึกค่ะว่าผิวเราเนี่ยมันละเอียดขึ้นแน่นขึ้น กลับมาชอบตัวเองอีกครั้ง แล้วก็คิดว่าตัวเองคิดถูกค่ะ ที่เปิดใจทดลองใช้ เหมือนเขาช่วยสะสมผิวที่ดีให้เรา รักเลยค่ะ